วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาทดลองใช้งานระบบ Navigate on Autopilot บนทางด่วนนะครับ ซึ่งกำลังเดินทางจาก กรุงเทพไป หาดบางแสนนะครับชลบุรี ตลอดทางเนี่ยเราจะอยู่บนทางด่วนศรีรัชนะครับ แล้วก็ตัดออกไปที่มอเตอร์เวย์เนาะเราก็จะได้ลองถนนทั้งบนทางด่วนในกรุงเทพแล้วก็มอเตอร์เวย์ออก ชลบุรีด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ย สังเกตเลยก็คือระบบ NOA เนี่ยได้ Active ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ สังเกตที่เส้นมันจะเป็นเส้นทึบสีน้ำเงินนะครับ แทนเส้น ขนานสีน้ำเงินนะที่มันเป็น Auto Steer อันนี้จะกลายเป็น navigate on autopilot โอเค บางคนอาจจะสับสนนะครับว่าอ้าวมันไม่ใช่ autopilot เหมือนกันเหรอ อันนี้เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มแรกผมก็สับสนเหมือนกัน เจ้า navigate on autopilot ผมขอเรียกย่อว่า NOA นะครับ NOA เนี่ยมันคือการอัปเกรด ตัว Auto Steer ก็คือการล็อกเลนล็อกความเร็วเนี่ยไปอีกระดับหนึ่งนะครับ จะได้แพ็กเกจนี้ตอนไหนนะครับ ตอนที่เราซื้อนะครับ ซื้อตัวซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะครับ ตัว enhanced autopilot หรือว่า eap นะครับ อัปเกรดขึ้นมา ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ เพิ่มขึ้นมา เราก็จะได้ฟังก์ชันตัวนี้ แล้วมันต่างจาก ตัว Auto Steer ยังไงนะครับ ผมขอแยกตัว Autopilot ธรรมดาว่า Auto Steer นะครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่า NOA แล้วกันเนาะ เจ้า NOA กับ Auto Steer เนี่ย มันจะต่างกันตรงที่ มันจะเลือกช่องจราจรให้เรานะครับ ให้อัตโนมัติเลยว่าช่องไหนเรา ควรที่จะขับนะครับ หรือว่าช่องไหนเราควรที่จะออกจากทางด่วนหรือว่า highway นะครับ ไอ้นี่คือความสามารถที่ NOA มีให้เนาะที่เหลือมันก็จะเหมือนกับตัว Auto Steer ทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นการล็อกเลนการ ควบคุมความเร็วนะครับ ตาม maximum ที่เราตั้งเอาไว้ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 80 นะครับ มันก็จะ เป็น adaptive ดูจากคันหน้านะคันหน้าเขาเบรกเขาหยุดหรือว่าเขาช้า มันก็จะปรับให้นะครับ เหตุผลที่มาถ่ายรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ จากคลิปก่อนหน้าเนี่ยก็คือเราอยากจะรู้นะครับว่า เจ้า NOA เนี่ยเมื่อใช้บนทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะ เบรกโดยไม่มีเหตุผลหรือเปล่าเนาะถ้ามันมีการ เบรกโดยไม่มีเหตุผล อีกนะครับ ไม่ว่าจะสาเหตุใดก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้มารีวิวกันตรงๆนะครับว่า มัน ยังไม่ work เนาะที่จะใช้งานในประเทศไทยเนาะแต่ว่าเบื้องต้นตั้งแต่ผมขึ้นทางด่วนตรงดินแดงมาเนี่ยก็ค่อนข้างทำงานได้ดีเลยนะ คือพอมันไม่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ แทบจะทำงานได้ smooth เลยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะขึ้นทางด่วนของดินแดงเนี่ย ผมก็วิ่งตรงเส้นล่างของวิภาวดีรังสิตนะ มันก็มีมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เบรกนะครับ <laughs> รอบนี้แปลกมากมันไม่เบรกให้นะครับ มันไม่เบรกหัวทิ่มมันก็ขับของมัน Smooth สมบูรณ์นะครับ เหมือนกับตอนเราเปิด Auto Steer เลย แต่ว่าเราเปิด NOA แต่มันก็ทำงานได้อย่าง smooth เดี๋ยวเราดูไปก่อนนะครับว่าเดี๋ยวใช้จริงมันจะ เป็นยังไงนะ ลองใช้ยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดภาพมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้บรรยากาศตอน1 ทุ่มนะครับ บนทางด่วน ขาออกนะครับ ออกนอกกรุงเทพก็ นี่สภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลย รถแน่นมากนะครับ ก็เราจะใช้ระบบ NOA ตลอดทางเลยนะครับ ยกเว้นทางแยกร่วมนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะ เผื่อแบบมันจะมีช่วงที่รถมัน แออัดอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ หลุดมาจาก ดงรถติดแล้วนะครับ ก็ถนนโล่งขึ้น เมื่อสักครู่ผมอยู่เลนขวาสุดนะครับ แล้วก็ระบบ NOA ได้ suggest ว่า ให้มาอยู่เลนนี้แทนนะครับ อันนี้เป็นเคสเลยฮะนี่ผมขยับพวงมาลัยเนาะ พอขยับพวงมาลัยเสร็จมันก็จะทำการเนี่ย เปิดไฟเลี้ยว คือมันจะเปิดไฟเลี้ยวตั้งไว้ก่อน แล้วก็เมื่อ เรายังไม่ขยับพวงมาลัยเนี่ย มันก็จะเปิดตั้งไว้อย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนเลนด้วย ต่อให้ข้าง เลนทางขวาเนี่ยที่จะมาเนี่ยมันโล่ง มันก็ยังไม่เลี้ยว จนกว่าเราขยับพวงมาลัย เพราะเราขยับพวงมาลัยปั๊บเนี่ย ถ้าตอนนั้นน่ะรถโล่งมันก็จะเปลี่ยนเลนให้เลยนะครับ พอเปลี่ยนเลนเสร็จก็ปิด ไฟเลี้ยว แต่สมมุติว่ามีรถกำลังมาเนี่ย มันก็จะยังไม่เลี้ยวครับ มันก็จะยังรอจนกว่าจะโล่ง แล้วถึงจะเลี้ยวให้นะครับ อันนี้คือระบบที่เจอและคิดว่า สะดวกนะครับ เมื่ออยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ดู situation ไปเรื่อยๆว่ามันจะมี พวกสถานการณ์อะไรแปลกๆ หรือเปล่าเนาะ เริ่มที่ต้องบอกว่า คลิปก่อนหน้าเนี่ยผมวิ่งอยู่เส้น ชื่อเส้นอะไรนะ ที่ไปพระราม5จากติวานนท์เส้นติวานนท์นั่นแหละนะฮะที่มุ่งสู่วงเวียนพระราม5ก็จะมี เหตุการณ์นะครับ แปลกๆที่คลิปก่อนหน้านะครับ แต่ว่า รอบนี้เราลองบนมอเตอร์เวย์ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะ ดูนะครับว่าในถนนที่มันมีเส้นชัดเจน ไม่มีมอเตอร์ไซค์ตัด bias ทุกอย่างเนี่ยมันจะทำงานได้ ดีหรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้วกันครับ เมื่ออยู่ในเลนนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ NOA เนี่ยเขาจะเลือกตัดสินใจนะครับในการเปลี่ยนเลนให้เราเนาะ สังเกตเลยนะฮะพอผมเพิ่ม speed limit เนี่ยขึ้นมาหน่อยนะมันก็จะมีการ suggest แล้วนะฮะว่าให้เปลี่ยนเลนหรือเปล่านะครับคือใน step เนี่ยถ้าผม มีการไปขยับพวงมาลัยหรือว่า ขยับลูกกลิ้งเนี่ยก็จะมีการ change เลนทันทีเนาะแต่ว่าถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็จะไม่ change นะครับ ผมก็ลองขยับลูกกลิ้งนะเบาๆดู ตอนนี้ผม confirm แล้วนะครับ confirm แล้วมันก็จะทำการเปลี่ยนเลนให้นะครับลองดูเลย นี่ สวยงามครับ เมื่อสักครู่เนี่ยตรงคอสะพานเนี่ยถ้าสังเกตนะฮะมันจะไม่มีเส้นนะแต่ว่า Tesla เนี่ยเขาก็จำลองนะครับจำลองเส้นขึ้นมาให้เองอัตโนมัติเลย แต่ว่ารถก็จะมีอาการส่ายๆเล็กน้อยนะครับเหมือนกับมันจะสับสนอะไรเงี้ยก็ ให้ระวังนิดนึงนะครับถ้าถนนมีการ ซ่อมแซมแล้วก็เส้นไม่ชัดเจนหรือว่าเขายังไม่ได้ ขีดเส้นถนนชัดเจนเนี่ยก็ take control ได้เลยนะฮะก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับ ไอ้นี้เหมือนมี notification แจ้งเตือนมาฮะอีกประมาณ อีกสักระยะหนึ่งนะ ให้เราทำการ take control นะครับเนื่องจากว่าข้างหน้าเนี่ยถ้ามองจากป้ายจราจรข้างทางเนี่ยมันจะเป็น จุดที่ ต้องผ่านด่านนะครับด่านของทางด่วนนะครับอันนี้เขาก็ suggest ว่าให้ไปอยู่เลนนี้ไหมนะครับแต่ว่าผมจะผ่านด้วย Easy Pass นะครับดังนั้นผมจะอยู่เลนนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันเตือนจนถึงขั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการเตือนถึงขั้นสุดแล้วนะดังนั้นผมไม่สามารถจะ Active ระบบ Cruise Control ได้แล้วจนกว่าจะเข้าเกียร์ P นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะ Active ได้ไหมนะเดี๋ยวผมขอผ่านทาง ด่าน Easy Pass ก่อนนะครับ ระบบแจ้งเตือนเลยนะครับว่าเพื่อความปลอดภัยของคุณเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนคุณ ไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับไม่ได้จับพวงมาลัยเอาไว้นานเกินไปนะก็เลยไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาตดังนั้นอีก2กิโลข้างหน้าจะมีจุดพักรถนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพักรถเพื่อปรับเป็นเกียร์ P ก่อนนะครับแล้วก็เปิดใช้โหมด Autopilot อีกรอบหนึ่งนะผมลองให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับว่ามันเปิดไม่ได้ นี่ครับ จะโดนแบบ ใบแดงฮะโดนใบแดง ผมพยายามเปิดนะ ก็โดนใบแดงฮะ ไม่ได้เลยฮะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขอแวะข้างทางเพื่อเปลี่ยนเป็นเกียร์ P ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ เมื่อสักครู่ได้ จอดรถแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ P แล้วก็กลับมาเป็นเกียร์ Drive เกียร์ D เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะใช้ ตัว noa อีกรอบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวลอง Active ขึ้นมานะ Active ขึ้นมาอีกรอบ โอเคผม active ขึ้นมาอีกรอบแล้ว ก็ปรับ limit ขึ้นมาสักหน่อยนะฮะ โอเค ตอนนี้ระบบก็ ให้ confirm นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเลนให้อัตโนมัตินะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ใน การเร่งแซงอะไรเงี้ย แต่ก็ เหมือนกับว่าตอนเร่งแซงแล้วมันก็ไม่ได้กลับนี่มันกลับเลนเดิมให้แล้ว พูดไม่ทันขาดคำนะฮะ ก็ระบบก็กลับเลนเดิมให้นะครับ เป็น ระบบคนดีนะครับ มารยาทดีนะ <laughs> มันจะเปลี่ยนอีกแล้ว ฮะ เมื่อสักครู่มีรถนะครับ อยู่เลนขวาเนาะมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้นะครับ ตอนนี้ก็โล่งแล้วก็จะเปลี่ยนมาให้ เพิ่งบอกเมื่อสักครู่เลยครับว่ามัน แซงเสร็จแล้วมันกลับซ้ายให้ แต่ว่ามันก็ออกมาขวาอีกนะครับ <laughs> ปวดหัวมาก เดี๋ยวดูนะครับว่าเดี๋ยวมันจะออกซ้ายให้ไหมนะครับ เรามาดูกัน นี่ออกซ้ายให้นะ ระบบดีๆนะฮะ ออกได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ออกขวาใหม่ บนมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะมีเลนอยู่ 4 เลนนะครับ แล้วก็ไหลทางก็ ใช้ระบบ noa ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตอนนี้มีรถมาแซงซ้ายนะครับ มีรถมาแซงซ้าย ระบบก็ไม่ได้เบรกอัตโนมัตินะครับ อย่างที่เจอตอนนี้ปาดหน้าไปแล้ว ก็ smooth นะครับ ไม่มีเบรกหัวทิ่มอะไรเลยนะฮะ smooth ไป มีแซงขวาแซงซ้ายนะครับ ตลอดทางก็ ระบบโอเคข้างหน้ามีรถขับช้านะครับ เดี๋ยวชัวร์เลยนะครับว่าจะเปลี่ยนเลนนะฮะ ก็ขยับพวงมาลัย confirm นะฮะสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนเลนนะฮะ ก็ระบบ noa ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็คือขับไปเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อมีการขับแช่ก็จะเปลี่ยนเลนให้ เมื่อแซงเสร็จแล้วก็จะกลับเลนให้ครับก็สลับไปเรื่อยๆจนกว่า จะออกจากทางด่วนนะครับ ถ้าออกจากทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์เนี่ย ต้องชิดซ้ายเนี่ยเดี๋ยวระบบก็จะเปลี่ยนเลนให้นะครับ ตอนใกล้จะถึง แล้วก็จากนั้นเราก็จะต้อง take control กลับมาอีกรอบหนึ่งนะก็คือคุมพวงมาลัยเองนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ตอนนี้ ถึงทางออกของ บางแสนแล้วนะครับ นี่ก็ ระบบ NOA ก็ suggest นะฮะให้ชิดซ้ายไว้ก่อน นะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางออกนะครับทางออกที่ 10 บางแสนศรีราชานะครับ เขาบอกว่าอีก สักครู่นึงเนี่ยเดี๋ยวระบบ NOA จะ ไม่ทำงานแล้วนะฮะเพราะว่าจะ มอบพวงมาลัยให้กับเรานะครับ แต่ว่าก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็จะ suggest นะฮะอันนี้ผมเพิ่งไปเปลี่ยนเป็น ให้ confirm โดยการเปิดไฟเลี้ยวนะครับก่อนนะฮะ ไม่ต้องขยับพวงมาลัยละเปิดไฟเลี้ยวดีกว่าเพราะว่ามันเปิดไฟเลี้ยวถี่เกินไปนะครับ เอาเป็นแบบนี้ละกันคนด้านหลังที่ขับมาจะได้ไม่รำคาญนะครับ เราจะได้ตัดสินใจด้วยครับว่ารอบนี้เราจะเปลี่ยนเลนไหมอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวพร่ำเพรื่อเนาะ นี่ก็ เพิ่งปรับไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ก็จะถึงทางออกแล้ว อีก200แจ้งนะฮะอีก200เมตรเนี่ยระบบ NOA จะ ยุตินะฮะอีก100เมตรนะฮะแล้วก็จะเข้าสู่การ control โดย คนขับนะครับอีก25เมตร0เมตรฮะเรียบร้อยฮะเข้าสู่ ตัว auto steer แล้วฮะนี้ผมก็ขอออกจาก auto steer ไปเลยนะฮะ ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวฮะมันเลยแจ้งว่าเหยียบเส้น โอเคนี้ก็ เข้าออกสู่ทางออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่โหมดการ manual ในการขับนะครับ โอเคก็ น่าจะ มีให้เห็นระบบคร่าวๆนะครับประมาณนี้ระยะทางที่ขับมาก็100กิโลนะครับ จากกรุงเทพสู่บางแสนนะครับ ตั้งแต่รถติดในตัวเมืองเลยนะครับขึ้นทางด่วนรถติดแล้วก็ออกมามอเตอร์เวย์รถโล่งนะฮะได้ใช้ NOA ได้ สมบูรณ์แบบมากครับรอบนี้ครับขอชมระบบของ Tesla นะครับว่าทำงานได้ เนียนมากครับ smooth มากๆเลยนะครับก็หวังว่า เดี๋ยวในโอกาสต่อไปได้ใช้ NOA อีกเนี่ยก็จะ ทำงานได้ดีแล้วก็ลด อาการปวดเมื่อยนะฮะเมื่อยล้าได้ดีนะฮะอันนี้ผม ถึงทางออกของ Easy Pass แล้วเนาะ ออกไปก่อน โอเคครับประทับใจครับรอบนี้ถือว่า ระบบทำงานได้เนียน น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ โอเคครับก็ น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยว โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้ลองฟีเจอร์ใหม่ๆหรือว่าฟีเจอร์ที่ผมยังไม่ได้ลองเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์ ให้เพื่อนๆได้ รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ